สวัสดีทุกคนนะคะพบกับ LGR Legalis Online นะ วันนี้เราอยู่กับเกม Fishing Town นั่นเองหลังจากที่เกมเปิดให้เราเล่นมา 2-3 วันแล้วนะ ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาอัดคลิปนะทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา สอนตั้งแต่คนที่สนใจจะเข้ามาเล่น Fishing Town เลยนะว่าคุณจะต้องมีอะไรบ้างแล้วก็เกี่ยวกับเกมทั้งหมดเลยนะว่าเราจะสามารถหาเงินกับเกมได้อย่างไรยังไงบ้างลงทุนเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นในส่วนของ ในตัวเกมแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดู ราคา การเริ่มต้นในการเล่นก่อนนะว่าเราจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่นะก็ตอนนี้ Fishing Town เนี่ยเขามี Marketplace เป็นของตัวเองแล้วนะคะเพื่อนๆก็คืออยู่ที่หน้าหลักเลยนะถ้าเพื่อนเข้าเกมมาเนี่ย มันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมให้เรา กดคำว่า Marketplace ตรงนี้นะมันก็จะเด้งมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตลาดของเกมเลยนะคือมันจะมี2ตลาดนะเพื่อนมีโทฟุนะโทฟุ NFT เพื่อนก็ search ใน Google ได้เลยนะว่าโทฟุ NFT แล้วก็เข้ามามันจะมีหน้าตาแบบนี้ให้เราเลือก Fishing Town เหมือนกันนะนี่ซึ่งที่เขาวางขายอยู่เนี่ยมีประมาณ 5,600 ชิ้นเลยนี่แล้วก็ในของ Fishing Town เนี่ยตอนนี้มีประมาณ 1,000 ชิ้นนะเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เองเนาะสำหรับตลาด Marketplace ก็เราเลื่อนลงมาดู แล้วก็ปรับตรงนี้นะเป็น low to high นะ ก็ราคาต่ำสุดซึ่งราคาเบ็ดแต่ละเลเวลมันก็ราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะก็มีตั้งแต่ Uncommon Common แล้วก็ Rare Epic นะ Mythic ประมาณนี้คือมีเยอะ มีหลายระดับนี่เพื่อนดู ราคาก็จะต่างกันไป ในส่วนของเว็บ Fishing Town เนี่ยเหรียญที่เราจะใช้ซื้อนะคือเหรียญ FHTN นั่นเองก็คือเหรียญของเกมเขานะส่วนใน Tofu เนี่ยจะใช้เหรียญ BNB ในการซื้อ ก็เดี๋ยวเราไปดูราคา FHTN แป๊บหนึ่งเนาะว่าราคาเท่าไหร่ตอนนี้ปึ๊บ นี่ดูใน Coin Market Cap นะณตอนนี้ที่เราอัดคลิปเนี่ยเหรียญมันราคาที่ 13.46 บาทนะคะเพื่อนๆเราก็ก๊อปมาเลยอย่างสมมุติเราอยากจะซื้องบน้อยเนาะก็340เราก็เอามากรอก ตรงนี้นะ340ปึ๊บ ประมาณ 4,600 บาทนะสำหรับใครที่อยากเริ่มต้น เกมที่งบไม่ถึง 10,000 เนี่ย Fishing Town ก็ตอบโจทย์อยู่แต่ ว่า เบ็ด ที่มันมีความแรน้อยเนี่ยมันก็จะได้ปลาที่ระดับหายากเนี่ยได้น้อยกว่านั่นเอง กว่าพวก Mythic อะไรเงี้ยเขาก็จะได้ปลาแบบ Immortal อะไรอย่างเงี้ยปลาที่ระดับแรหายาก ซึ่งเลเวลปลาเนี่ยมีผลต่อการขายในตลาดนั่นเองซึ่งเลเวล เลเวลปลาเยอะเนี่ยเราก็จะได้เงินเยอะนั่นเอง ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครที่อยากจะซื้อในเจ้าตัว Tofu NFT เนี่ยก็ราคาเริ่มต้น เดี๋ยวเราปรับตรงนี้นะเป็น low to high เหมือนกันเนาะ 0.23 BNB นะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะว่าเท่าไหร่ต่างกันเยอะไหมถ้าซื้อในตลาด ในเกมกับตลาดนอกเกมนะ 0.23 0.23 ก็ 4,200 เท่ากับว่าอันตอนนี้ซื้อที่โทฟุจะถูกกว่า โดยประมาณ 400 บาทนะประมาณนี้ถ้าซื้อนอกเกมเนี่ย ถูกกว่า แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาเปิดเทียบกันดูนะเผื่อในเกมมันจะมีคนปล่อยถูกกว่านั่นเอง ประมาณนี้ หรือเราจะเพิ่ม เลเวลมานิดนึงเนาะ เลเวลปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาสัก uncommon ละกันเนาะเพราะว่าเราก็มีเบ็ด uncommon อยู่เหมือนกันนะ639 อันนี้คือถูกสุดของ uncommon นะเพื่อน639 นะ ตืดตืดตืด8,600ตีไป 8,700 ละกัน แล้วก็ถ้าดูในโทฟุล่ะ ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะ ในส่วนของโทฟุตรง ฟิลเตอร์ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น rarity เนาะ กด uncommon apply ปึ๊บ ก็จะมีเบ็ดขึ้นมา อันนี้จะเป็นการประมูลนะเพื่อนถ้าเห็นแบบที่มันเป็นตัวเลขเนี่ย คือประมูลเราจะไม่เอานะ เราจะเอาราคาที่เป็นไม่ประมูลนะ 0.43 0.438 0.438 8,100 เนาะ กับ 8,600 ก็ต่างประมาณ 500 ก็เท่ากับว่าที่โทฟุเนี่ย ราคาถูกกว่านั่นเองนะเพื่อน ประมาณนี้สำหรับการเลือกซื้อเบ็ดนะตามงบเลย ยิ่งราคาเบ็ดแพงเนี่ย เบ็ดคุณดีคุณก็จะได้ปลาที่มีระดับความแรสูง แล้วก็ขายในตลาดได้เงินเยอะกว่าเบ็ดที่ราคาถูกนั่นเองนะ ง่ายๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวกลับเข้ามาในเกมนะเพื่อนๆ จึ๊บ ในเกมเราก็จะต้องทำความรู้จักคร่าวๆเนี่ยไม่เยอะเลย ก็ดูแถบตรงนี้นะ เราจะมี stamina อยู่ที่ 101 ซึ่งเวลาเราจะวาร์ปไปที่ไหนเนี่ย ก็คือกดตรง map นะ กดตรง map ตรงนี้นะเพื่อน แล้วก็จะมี Market Sea นะ แล้วก็มี River แล้วก็ Lake นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวัด ซึ่งเบ็ดแต่ละตัวเนี่ยก็จะตก คนละที่นะ เราก็ต้องรู้คุณสมบัติของเบ็ดตัวเองก่อนนะ ว่าเบ็ดเราเนี่ยตกที่ไหน มันถึงจะได้ของดีปลาดีๆ ประมาณนี้ ซึ่งเบ็ดของเราเนี่ยดูตรงไหนใช่ไหมมันจะมีใน white paper ด้วยนะ ถ้าใครไม่ขึ้นที่เบ็ดนะ อย่างของเราเนี่ยมันขึ้นที่เบ็ดอยู่แล้วนะ ดูในกระเป๋าปุ๊บก็จะเห็นเบ็ดของเรานะ Sharky Rod เขาก็จะบอกว่าเนี่ย and good for fishing in the sea ใช่ไหมก็คือเราตกที่ทะเลเนี่ยเราก็จะได้ปลาดีนั่นเอง เราก็เลือกไปตกที่ทะเล แต่ถ้าใครไม่ขึ้นตรงนี้นะเพื่อนๆไปดูใน white paper เนาะว่าเบ็ดตัวเองเนี่ยควรที่จะไปตกที่ไหน ก็ไปตกที่นั่นเนาะเราจะได้เบ็ดของดี แล้วก็ในส่วนของ การ enchant เนาะเราต้องมารู้จักคุณลุงคนนี้ก่อนนะ ซึ่งคุณลุงคนนี้คือคนที่ซ่อมเบ็ดให้เรานั่นเอง เวลาเราไปตกเบ็ดเสร็จเนี่ย เบ็ดเราก็จะพังนะเพื่อนก็คือ เราต้องเอามาซ่อมที่ลุงคนนี้นะ ก็คือจะมีหัวข้อ shop enchant craft repair เนาะเดี๋ยวเราไปทีละอัน shop ก็คือ ก็ขายของนะ ลุงมีเจ้าตัว Orichalcum ขายด้วยนะ ก็เอาไว้สำหรับการอัปเกรดหรือ enchant นั่นเอง blueprint ก็สามารถมาซื้อที่ลุงได้นะ ซึ่งอันละ 50 GIL เนาะเหรียญกิลนั่นเอง ก็บูปินเนี่ยเอาไว้สำหรับ craft เบ็ดนะสำหรับblacksmith breeding เนี่ยbeasting เนี่ยก็คือ สามารถเรียกให้ลุงเนี่ยไป ทำเบ็ดให้เราได้หรือว่าเป็นยากันแตก เวลาเราจะ craft เบ็ดนั่นเองนะโอเค หัวข้อที่ 2 enchant ก็คือการตีบวกนั่นเองที่เราพูดกันง่ายๆ ก็คือการตีบวกเพื่อนๆจะเห็นของเรามีบวก1ตรงนี้นะ ซึ่งเราก็ตีบวกไปแล้ว แล้วตีบวกมันได้อะไรใช่ไหมก็เหมือนจะจับปลาได้ง่ายขึ้น แล้วก็จับปลาที่เป็นปลาระดับสูงขึ้น ได้นิดนึงนะ เราว่าก็คุ้มอยู่นะเพื่อนเรา จากการที่ ลอง test ด้วยตัวเองเนี่ย เราว่าตีบวกคุ้มอยู่อ่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาตีบวก 2 ให้เพื่อนๆดูนะโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ขอซื้อก่อน เอาเป็นยากันแตกเท่าไหร่ 99 อุ้ยแพงอ่ะเพื่อนไม่มีตังค์ก็ เราจะลองซื้อ เจ้าตัว หินตีบวกเลย 1 อัน จะไม่ใส่น้ำยากันแตกนะ ไม่รู้ว่าจะตีติดหรือเปล่าปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมมัน มี blacksmith blessing ตรงนี้เป็นยากันแตกนะ แต่เราไม่มีเราจะตีเลยปึ๊บ อ่ะแตกเรียบร้อย <laughs> ก็ โอเคจากบวก1แตกเลยฮะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อยมา ซื้อใหม่รอบหน้านะ ก็ถือว่ามาลองให้เพื่อนๆดูนะว่าเราจำเป็นที่จะต้องซื้อเจ้าตัวน้ำยากันแตก ถ้าสมมติว่าเรามีบวก1อยู่แล้วเนี่ย ประมาณนี้ fail เลยอ่ะไม่เป็นไร แล้วก็ในส่วนของ craft นี่เราสามารถ craft ได้ทุกเลเวลเลยนะ ตั้งแต่ Common Uncommon Rare แล้วก็ Legend Mythic อ่ะแล้วก็ Immortal ซึ่ง Immortal เนี่ยกับ Mythic เนี่ยเราแล้วก็อะไรนะ Legend เนี่ยเราจะ craft ไม่ได้นะ3อันนี้เราจะ craft ได้ถึงระดับ rare เท่านั้น ถ้าสมมติเมื่อจะ craft rare อันนี้เนาะปลาคาร์ฟเนี่ยก็ต้องมีเหรียญ FHTN แล้วก็มีเหรียญกิล 11,000 บูปินอีก 8 ชิ้นนะ Founder 1 แล้วก็ American Elf อันนี้น่าจะปลาปะปลาอันนี้อีก1ก็ ลองไปคำนวณคร่าวๆนะมันแพงกว่าในตลาดถ้าซื้อเนาะ แพงกว่าในตลาดนะเพื่อนอัตรา success ก็คือ 100% ไม่มีแตกนะในการ craft เราว่า craft ในเกมไม่ค่อยคุ้มนะซื้อนอกตลาดคุ้มกว่า สำหรับราคาตอนนี้นะถ้า patch หน้าเขาอัปเดตราคาถูกลงอันนี้ก็ต้องมาพิจารณาอีกทีนะว่าอันไหนคุ้มกว่า ประมาณนี้ โอเค ปึ๊บแล้วก็ในส่วนของ repair ก็คือ เวลาเราไปตกเบ็ดเสร็จเนี่ยมัน เบ็ดเราพังเนาะเราก็จะเอามาซ่อมตรงนี้นั่นเองก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับคุณลุงคนนี้นะ แล้วก็ ข้างล่างจะมี NPC อีก ปึ๊บอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือคนนี้เลยที่เขาจะรับซื้อปลาของเรานะเอลโต้ตรงปึ๊บเราก็กด shop ตรงนี้แล้วก็จะมีปลามาขายเดี๋ยวเราจะมาขายปลาให้เพื่อนดูด้วยเนาะก่อนอื่นเราไปตกปลากันก่อนตอนนี้แล้วก็ตลาดในส่วนตรงนี้ก็จะยังไม่มีอะไรอัปเดตมานะเพื่อน หลักๆก็จะมี2คนนี้นะที่เราจะมาใช้บริการบ่อยๆแล้วก็จะมีในส่วนของตู้ปึ๊บตรงนี้เราสามารถซื้อ Energy เพิ่มได้นะถ้าสมมติ Energy เราหมดเนี่ยเราก็จะ สามารถซื้อโคลามากินหรือว่าซื้อ Energy Drink มากินนะนี่ ราคาก็ตามนี้เนาะก็เราจะไม่ซื้อนะในส่วนของตรงนี้โอเคเดี๋ยวไป ทะเลเลย เนี่ยก็จะมีตู้ทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นทะเลแม่น้ำหรือว่าทะเลสาบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินลงมา เจ้าสลัดตัวนี้ยังคุยอะไรกับเขาไม่ได้นะตอนนี้ จึ๊บจึ๊บอ่ะเดี๋ยว กดตรงแบ็กตรงนี้นะแล้วก็ใส่กระเป๋าเลย ปึ๊บ วิธีตกปลานี้ก็ไม่ยากมีอยู่2แบบนะถ้าใครถนัดแป้นพิมพ์ก็สามารถกด Space Bar ได้หรือใครถนัดเมาส์ก็คลิกเมาส์ได้เลยอ่ะปึ๊บ นี่ก็จะเป็นการโยนเบ็ดลงไป อ่ะแล้วเพื่อนจะเห็นว่ามันจะมีทุ่นกระตุกใช่ไหมก็คือปึ๊บปลาติดแล้วเราก็แค่คลิก คลิกสีเขียวๆเนี่ยให้ตรงกับตัวปลาหรือว่าจะกด enter ก็ได้นะแล้วแต่ คนถนัด ซึ่งเบ็ดที่มันแบบราคาแพงๆเนี่ยมันก็จะมีแถบเขียวๆเนี่ย ยาวกว่า uncommon นะแล้วก็จะจับง่ายกว่าด้วย ได้แลมานะน้ำหนักก็มีผลต่อราคาเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะขายได้เท่าไหร่สำหรับเจ้าตัวน้องปลากระเบนตัวนี้ปึ๊บ ก็ ตกได้ประมาณ 8 รอบนะสำหรับเบ็ด uncommon ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ปลานี้จับง่าย common ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนที่ ตกปลาดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เบ็ดกระตุกอุ้ย ถ้าสมมุติว่าปลายังไม่กินเบ็ดเนี่ย energy เราจะไม่เสียนะก็ไม่เป็นไรตกใหม่ ปึ๊บ กระตุกกระตุกโอเค เรียบร้อยเป็น common กดปึ๊บมา โอ้ตรงนี้ได้แต่ปลา common เปลี่ยนที่ดีกว่า ปึ๊บ ได้บูปินมาโอเคอยู่ ปลาเพื่อนเอาปลา ตะกี้เบ็ดแตกไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ลองของมีเด็กลองของเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าดิ้นเยอะเดี๋ยว โอ้ตกยากขนาดนี้ต้องมาละต้องแล โอ้โห โอเค แลโอ้โห70โลเองเหรอเพื่อน มาปึ๊บตกแค่นี้พอ ตกใกล้ๆปั๊บ ปลากากแน่นอนแบบนี้คอมมอน เดี๋ยวตกข้างๆลุงโจรสลัดบ้างปั๊บ ขอแลอีกตัวมา ปึ๊บโอเคอุ้ยอุ้ยไวเวอร์ โอ้ my god โอ้โห ไวเกินแบบนี้เบ็ดเรา <laughs> กากเกินนะ เศร้า อ่ะก็หมดแล้วตอนนี้เบ็ดเราก็พังแล้วเราก็ต้องกลับเมืองไปที่ map แล้วก็ไป market เพื่อนก็จะสังเกตว่าถ้า warp กลับมามันก็ จะเสีย energy นะคือ warp ก็เสีย energy นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อมที่คุณลุงคนนี้ ปึ๊บ กด repair อ้าวหายบางทีมันก็ bug นะเพื่อนเพราะว่ามันเพิ่งเปิด เกมมานะนี่เจอแล้วค่าซ่อม12เหรียญกด repair ไปซึ่งจะใช้เวลาซ่อมประมาณ6ชั่วโมงนะก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเราเล่นได้4รอบ ประมาณนั้น6 4 6 4 24ใช่ แล้วก็เดี๋ยวลงมาขายปลา วันนี้ผลประกอบการรอบนี้ได้เท่าไหร่ไหนดูซิ เราได้แลมาแค่2ตัวนะรอบนี้ นี่ราคา น้ำหนักก็มีผลต่อราคาเหมือนกันนะเพื่อนนี่ดู อันนี้จะเป็นปลาทูน่าได้ 19 เหรียญ ปลากระเบนได้ 16 โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็นอกนั้นเป็น common ที่ได้แบบ 4 เหรียญ 6 เหรียญ อันนี้ได้ 4 อันนี้ได้ 6 อันนี้ได้อีก 6 อันนี้ได้ 7 โอเค ผลประกอบการของเราวันนี้ <laughs> ได้ไม่ถึง100เหรียญ ยังไม่พอ ตีบวกแตกอีก เศร้า เศร้าใจ อ่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับ Fishing Town ตอนนี้มีอัปเดตประมาณนี้นะเพื่อน แล้วก็เรื่องของการ transfer คือการเติมเหรียญเข้ามานั่นเองสำหรับใครจะเติมเหรียญกิลเข้ามาก็ต้องไปซื้อที่ PooCoin ก่อนเนาะ PooCoin แล้วก็ search GIL แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ search นะเผื่อจะเจอเหรียญ scam อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีนะ มันมีแค่กระเป๋าเดียวเนาะ ก็โอเคพิมพ์ได้ อ่ะ เราก็ต้องมาซื้อเจ้าตัวเหรียญ GIL ตรงนี้นะ ราคาอยู่ที่ 0.08 ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้วเนี่ย มันจะยังไม่เข้าเกมทันทีนะ เพื่อนต้องมา deposit เข้ามาก่อน ก็คือ transfer ตรงนี้ แล้วก็กด deposit นะ มันก็จะมี wallet balance ตรงนี้ เพื่อนก็แค่กดฝากเข้ามาแค่นั้นเองเนาะ มันจะมีอะไรหมุนๆอยู่ข้างกระเป๋าโหลดตรงนี้ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง เหรียญก็จะเข้าเกมนั่นเอง ส่วนการถอนเนี่ยจะเสีย tax 26% เอ้ยจริงๆมัน 30 นะ ก็มันจะลดวันละ 2% นะสำหรับใครที่อยากจะรอ tax ให้เหลือน้อยที่สุดเนี่ยก็คือ 5% นะ 10 วันประมาณนี้นะ ประมาณ 10 ถึง 15 วัน ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับการถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 300 GIL นั่นเอง เราก็ยังไม่ถึงนะตอนนี้ เนื่องจากเอาไปอัปเกรดอะไร blah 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 เยอะแยะมากมาย แล้วก็ประมาณนี้สำหรับเกม Fishing Town นะ ไม่มีอะไรแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน See you again บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยเด้อ บาย